สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่การประชุมปฏิบัติการเปิดบ้านโรงเรียนคำพ่อสอน และขยายผลเป็นเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบโรงเรียนคำพ่อสอนของภาคใต้ตอนล่างนะครับ เราอยู่กันที่การเปิดศูนย์เรียนรู้และประสานงานโรงเรียนคำพ่อสอนที่โรงเรียนบ้านนาม่วงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสามนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเด็กๆ รอพร้อมอยู่แล้วนะครับ เด็กๆพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเย้
โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอนคำพ่อสอนคำพ่อสอน
คณะทำงานโรงเรียนคำพ่อสอนได้เดินทางมาถึงล่วงหน้า เพื่อที่จะได้มาช่วยกันจัดเตรียมงาน แล้วก็ยังได้รับประสบการณ์ดีๆ คือได้ลงไปเกี่ยวข้าวจริงๆครับ ทราบมาว่าเป็นความอนุเคราะห์ของคนในชุมชนที่อยู่ใกล้โรงเรียน ที่อนุญาตให้คุณครูแล้วก็นักเรียนโรงเรียนบ้านนาม่วง ได้ใช้พื้นที่ในการลงมือทำนากันจริงๆ เรียกว่าเป็นฐานการพึ่งตนเอง สร้างอาหารด้วยตนเอง เพราะผลผลิตข้าวที่ได้ก็นำมาประกอบเป็นอาหารให้นักเรียนได้รับประทานกันจริงๆครับ การเกี่ยวข้าวเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าแกระ ซึ่งนับว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือว่าเราจะใช้กรรไกรในการตัดก็ได้นะครับ จะตัดรวงข้าวออกมา แล้วก็มัดรวมกัน เรียกว่าเป็นประสบการณ์เอามื้อสามัคคีที่ได้ทั้งเหงื่อแล้วก็ความสามัคคีมากๆเลยครับ แม้จะเป็นเรื่องที่เหนื่อยแล้วก็หนัก แต่เด็กๆที่นี่ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ได้เรียนรู้ชีวิตจริงว่า งานสร้างคนผลิตผลเลี้ยงชีวิตครับ
สวัสดีครับอันไหนใครทำนาบ้างยกมือขึ้นหน่อย โอ้ทำนาทุกคนเลยนะครับ
เป็นความสมัครใจของเด็กๆค่ะ
เริ่มจากการที่หว่านต้นกล้าค่ะ
เมื่อกล้าโตก็เก็บค่ะ เอามาเป็นกองแล้วก็มัดเป็นกำ
กำ
เอากล้าไปปลูกค่ะ
ถือกล้าคนละนิดคนละหน่อยค่ะ แล้วก็เอาลงไปที่นาแล้วก็ทำการดำนาค่ะ เจาะหลุมแล้วก็ใส่ลงไปค่ะทำให้แบบเรียงแถวตรงค่ะ
สนุกค่ะ สนุกและก็มีสมาธิด้วย
สนุกและเหนื่อยมาก
มีความสุขค่ะ ได้เกี่ยวข้าวกับเพื่อนๆหรือว่าคุณครู
ภูมิใจค่ะที่ได้ข้าวที่ตัวเองเก็บมาก็ใช้ในการหุงข้าวรับประทาน
รู้สึกว่าอร่อยค่ะ
รู้สึกภูมิใจและหายเหนื่อยค่ะที่ได้กินข้าวที่ตัวเองปลูก
ภูมิใจค่ะแล้วอยากกินให้หมดภูมิใจที่ได้กินข้าวที่ตนเอง
เช้าวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นด้วยความอบอุ่นและความน่ารักจากอ้อมกอดของเด็กๆ โรงเรียนบ้านนาม่วง ผู้บริหารโรงเรียน คุณครู และนักเรียนทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ส่วนหนึ่ง ที่ได้มาดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ และได้ร่วมลงทะเบียนเข้าร่วมการประชุมปฏิบัติการ เปิดบ้านโรงเรียนคำพ่อสอนในครั้งนี้ด้วยนะครับ ทุกคนได้เขียนความคาดหวังลงในกระดาษโพสต์อิทติดที่จุดเช็คอิน โดยมีคณะทำงานให้การต้อนรับด้วยรอยยิ้ม
อุ่นใจ เรามากอดกัน ชื่นชมกันนะวันนี้วันนี้ชื่นชมกัน
เพื่อนๆพี่น้องเคยได้ยินชื่อว่าขนมเจาะหูกันมาบ้างไหมครับ นี่เลยครับ เราได้รับเกียรติจากกลุ่มปากะตุลงร่วมแรงสามัคคีปัตตานีมีสุข ซึ่งเป็นเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติภาคใต้ มีภารกิจในการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชา ด้วยหลักกสิกรรมธรรมชาติ ได้มาทำขนมเจาะหูอร่อยๆ พร้อมกับมีน้ำสมุนไพรชื่นใจ และได้ประโยชน์ มาให้ผู้ที่เข้าร่วมงานทุกคนได้กินได้ดื่มกันด้วยนะครับ เมื่อถึงเวลาในขั้นตอนพิธีการ ได้รับเกียรติจากนางสาวธัญชนกบรรยง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเป็นการแสดงของนักเรียนประกอบบทเพลงบุญลอมข้าว ซึ่งบทเพลงนี้เป็นหนึ่งในบทเพลงดีๆที่โรงเรียนคำพ่อสอน
เมื่อข้าวในนาถึงคราวเก็บเกี่ยว สาวชักชวนจับเกี่ยวเกี่ยวรวงเงินทอง วันนี้บ้านนาเราทำบุญล้อมข้าว เด็กน้อยหนุ่มสาวผู้เข้ามากันพร้อมหน้า
ต่อจากนั้น นายสุทธิพรเพ็งลาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาม่วง ต้นแบบโรงเรียนคำพ่อสอนรุ่นที่หนึ่ง
พี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน
ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการประชุมปฏิบัติการเปิดบ้านโรงเรียนคำพ่อสอน
กระผมนายสุทธิพรเพ็งลายผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาม่วง ต้นแบบโรงเรียนคำพ่อสอนรุ่นที่หนึ่งรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านนาม่วงซึ่งเราทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจครับ โรงเรียนบ้านนาม่วงได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีครูแกนนำเข้ารับการอบรม กระบวนการพัฒนาครูตามแนวทางโรงเรียนคำพ่อสอนเพื่อให้ครูเกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในตัวครูซึ่ง
นางสาวธัญชนกบรรยง
การสร้างเสริมสุขภาพ
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม
ผอ.สุทธิพร เพ็งลาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาม่วง
ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงาน
ท่านประธานเครือข่าย ท่านผอ.ประทีป
ผู้บริหาร คณะคุณครูนักเรียนโรงเรียนบ้านนาม่วง ต้นแบบโรงเรียนคำพ่อสอนรุ่นที่หนึ่ง ได้รับการพิจารณาให้เป็นศูนย์เรียนรู้และประสานเครือข่ายโรงเรียนคำพ่อสอนจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นแห่งแรกของภาคใต้ตอนล่างนะคะ เป็นที่น่ายินดี และก็เป็นผลสืบเนื่องจากการที่โรงเรียนบ้านนาม่วง ได้นำแนวทางกิจกรรมโรงเรียนคำพ่อสอนเนี่ยมาปฏิบัติทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญอย่างเป็นรูปธรรมก็คือที่ตัวคุณครู และก็ที่ตัวนักเรียน และก็ที่ผู้ปกครองของโรงเรียนบ้านนาม่วง และยังส่งผลไปยังการเรียนรู้อย่างมีความสุขของนักเรียนนะคะ
หลังจากรับชม วี ที อาร์ บทเรียนโรงเรียนคำพ่อสอนที่บ้านนาม่วงเสร็จลงแล้ว นายวิชิตกิจเสนตัวแทนผู้ปกครองและชุมชนได้กล่าวสะท้อนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากโรงเรียนบ้านนาม่วงได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคำพ่อสอน
เราที่จะสรรหาบุคลากรภายในโรงเรียนเนี่ย ที่ เป็นลูกที่ ที่เป็นครู ที่พอจะอยู่กับโรงเรียนบ้านนาม่วงได้สักหนึ่งท่าน เพื่อจะคุยกัน เราโชคดี ในขณะนั้น ครูสาก็ก้าวเข้ามาพอดี
ตามด้วยนางสาวชดาสาจันพรหมทองครูแกนนำโรงเรียนคำพ่อสอนได้สะท้อนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวครูนักเรียนและชุมชนทั้งก่อนและหลังการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคำพ่อสอน
นับถือมากๆที่ชุมชนยอมเปลี่ยนให้แต่ภูมิใจมากกว่านั้นก็คือสิ่งที่นาม่วงรวมกันเป็นหนึ่งเกิดจากการที่นาม่วงทำมาทั้งหมดแปดปีจริงๆแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เห็นภาพชัดเจนเด็กรักตัวเองเด็กมีภูมิต้านทานเด็กยิ้มแย้มแจ่มใสเด็กสามารถเป็นกระบอกเสียงไปสานต่อที่คุณพ่อคุณแม่ได้ว่า
เภสัชกรสงกรานต์ภาคโชคดีประธานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าสคล ได้สะท้อนสถานการณ์ปัญหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทย
ก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่ามาชวนให้คนเลิกเหล้าอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องนี้แน่นอนนะครับมีนวัตกรรมอื่นๆมีแนวคิดที่ ต่างประเทศใช้แล้วเช่นแนวคิด Neo Humanist แล้วก็มาใช้ในประเทศไทยก็ได้ผลในโรงเรียนหลายโรงเรียนนะครับหลายที่ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการการเรียนการสอน ไปกับการลดปัจจัยเสี่ยงผมคิดว่าเป็นระบบการศึกษาที่ ทำให้เด็ก ไม่ใช่เรียนหนังสืออย่างเดียว แต่เรียนความเป็นมนุษย์
อาจารย์มานพแย้มอุทัยผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส กล่าวแสดงความชื่นชมในการน้อมนำคำพ่อสอนสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาการศึกษา
ในหลวงรัชกาลที่เก้า หลายๆท่านผมเชื่อว่าได้ซึมซับกับสิ่งที่พระองค์ได้ให้กับพวกเราไว้ พระราชดำรัสต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพูดแต่ละปีนี่ประเภทว่าเท่ากับ พ่อสอนลูก
นางสาวอภิสามหมาน
จะบอกกล่าวพี่ๆน้องๆครูนะคะ
ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคำพ่อสอน
ว่าที่มาที่ไปของโรงเรียนคำพ่อสอน
กล่าวถึงความเป็นมาและหัวใจสำคัญของโรงเรียนคำพ่อสอน
ที่ว่าโรงเรียน ใส่ มายังไง
ที่เชื่อมโยงกับนโยบายและจุดเน้นทางด้านการศึกษา
โรงเรียนคำพ่อสอน สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้านะคะจุดเริ่มต้นของโรงเรียนคำพ่อสอนมาจากความรักและความกตัญญูนะคะแล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานกระแสพระราชดำรัสบอกว่าให้ครูรักเด็กและเด็กรักครูพระองค์ท่านไม่ได้สอนให้ครูไปทำเรื่องยากๆเลยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะคะกระแสพระราชดำรัสองค์นี้ค่ะพระองค์ท่านเขียนต่อเลยว่ากระแสพระราชดำรัสเพื่อการปฏิรูปการศึกษานะหัวใจสำคัญของโรงเรียนคำพ่อสอนเราพุ่งเป้าไปที่ครูก่อนนะคะถ้าเราสามารถเปลี่ยนครูได้ไม่ได้เปลี่ยนที่ให้ครูไปทำในสิ่งที่ยากนะคะแต่อยากให้ครูได้เข้าใจในสิ่งที่เด็กๆต้องการคือเด็กๆต้องการความรักนะคะเมื่อก่อนนี้เนี่ย
นางสาวธัญชนกบรรยงรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสามได้กล่าวชื่นชมสะท้อนคิดและให้กำลังใจ พร้อมสนับสนุนการขยายเครือข่ายโรงเรียนคำพ่อสอนของภาคใต้ตอนล่าง
ใช้หัวใจอันยิ่งใหญ่ ที่พยายามที่จะขับเคลื่อนนะคะขับเคลื่อนทั้งชุมชนขับเคลื่อนทั้งเพื่อนร่วมวิชาชีพ ขับเคลื่อนเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อสร้างคนดีสู่สังคมเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องไปเชิดชูคนดีให้เป็นวิถีใช้ แนวคิด ของโรงเรียนคำพ่อสอนเพื่อผลักดันให้คนดี มีที่ยืนในสังคมและก็สง่างามและก็เป็นแบบอย่างเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
จากนั้นจึงเป็นพิธีการเปิดป้ายศูนย์เรียนรู้และประสานงานโรงเรียนคำพ่อสอนเป็นแห่งที่สาม โดยมีพระสงฆ์ได้สวดทยันโตเพื่อความเป็นสิริมงคล
นะครับก็
ก่อนจะถึงเวลาเข้าฐานเรียนรู้ได้มีการแสดงมินิคอนเสิร์ตบทเพลงดีๆที่โรงเรียนคำพ่อสอนด้วยความสดใสน่ารักสนุกสนานจากเด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านนาม่วง
กอดกันจ้าโอบกอดกัน วันนี้เราโอบกอดกันหรือยัง ลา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 
ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
หลังจากการแสดงมินิคอนเสิร์ตจบลงแล้วผู้เข้าร่วมงานทุกคนก็จะได้รับประสบการณ์ตรงจากฐานเรียนรู้ต่างๆได้แก่ฐานกิจวัตรตามกระบวนการของโรงเรียนคำพ่อสอนโดยมีหัวใจสำคัญนั่นคือให้ครูรักเด็กและเด็กรักครู โดยวิธีการสร้างความรักความไว้วางใจผ่านกิจวัตรยิ้มชื่นชมสบตาสัมผัสโอบกอดสวัสดีและการใส่ข้อมูลด้านบวกไปที่จิตใต้สำนึก ด้วยบทเด็กดีที่โรงเรียนคำพ่อสอนและการผ่อนพักตระหนักรู้ในทุกๆวัน นอกจากนี้ยังมีฐานกิจกรรมที่เป็นการสร้างองค์ความรู้ให้นักเรียนมีภูมิต้านทานในจิตใจเพื่อเป็นการป้องกันแก้ไขปัญหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ด้วยกิจกรรมอะไรซ่อนอยู่ในขวดเรารู้ทันนะ เป็นการทดลองนำตับแช่เหล้าเพื่อให้เห็นถึงผลร้ายที่เกิดขึ้น และต่อเนื่องไปถึงการเขียนจดหมายสื่อรักเพื่อส่งต่อความรักความห่วงใยหรือกำลังใจให้กับคนที่เรารัก กิจกรรมเบื้องหลังควันบุหรี่ด้วยการทดลองที่จะนำไปสู่การเห็นโทษและพิษภัยของควันบุหรี่ที่เป็นอันตรายทั้งต่อตัวผู้สูบและต่อคนรอบข้าง รวมถึงวิธีการทำลูกอมย่าหมอน้อยที่จะช่วยลดอาการอยากบุหรี่สำหรับคนที่ต้องการจะเลิกสูบบุหรี่ และแน่นอนครับในกิจกรรมครั้งนี้เรามีฐานเรียนรู้พึ่งตนเองหรือสร้างอาหารด้วยตนเองจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ร่วมถ่ายทอดความรู้เรื่องการทำนาการเก็บเกี่ยวและการนวดข้าวตามแบบวิถีพื้นบ้าน รวมทั้งกิจกรรมกระปุกออมสินสื่อรัก เมื่อเราสามารถที่จะลดละเลิกเหล้าเบียร์บุหรี่และอบายมุขต่างๆได้แน่นอนครับทุกครอบครัวก็จะมีเงินออมในการใช้จ่ายอย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูฮับซ้อหวังมันนะคะ จากโรงเรียนบ้านมะลาแตค่ะ รู้สึกแบบ ประทับใจมากๆ ถ้ามันเป็นการ ทบทวน บทบาทหน้าที่ของคุณครูใหม่อีกครั้งหนึ่งว่านอกเหนือจากความรู้แล้วนั้น เรายังมอบความรักให้กับเขาเพียงพอหรือเปล่า ทุกการเริ่มต้นทุกความดีมันเกิดขึ้นจากความรักล้วนๆเราต้องรู้สึกรักเด็กด้วยใจจริงๆก่อน และเราถ่ายทอดออกมาเป็นภาษากายนั่นก็คือรอยยิ้มตามมาก็คืออ้อมกอดที่อบอุ่น ตามไปก็คือคำสอนที่เราพร้อมจะถ่ายทอดให้เขา เมื่อเขาได้รับความรัก เมื่อเขาได้รับความอบอุ่น เมื่อเขาได้รับคำสอนแน่นอนค่ะ ผลผลิตมันย่อมสวยงามแน่นอน
เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะครับทำให้เราได้ฝึกสมาธิขึ้นทำให้รู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งขึ้นมีสมาธิในการเรียนขึ้นแต่ก่อนเนี่ยเราสอนอย่างเดียวแต่เราเพิ่มความรักให้เด็กเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับครูที่มากขึ้นอยากที่จะเรียนมากขึ้น เรียนอย่างมีความสุขมากขึ้นจากเดิมก็เรียนอย่างอึดอัดใส่ความรู้อย่างเดียวแต่พอเด็กได้รักครูครูรักเด็กก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธิในการเรียนแล้วก็ สามารถป้อนความรู้ใหม่ๆได้ได้ดียิ่งด้วย ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นเลยครับ
กิจกรรมโครงการเปิดบ้านโรงเรียนคำพ่อสอนนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาร่วมโรงเรียนนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีมากเลยนะครับในเรื่องของการนำแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในเรื่องของการปลูกฝังเยาวชนก็มีความคาดหวังว่าในการจัดกิจกรรม ลักษณะนี้ มันจะเป็นกระบอกเสียง ให้กับสถาบันการศึกษา อีกหลายๆแห่งนะครับ ที่จะนำมาเป็นแนวทางในการในกระบวนการเรียนการสอนในการถ่ายทอด ในการปลูกฝังเยาวชนต่อๆไปนะเป็นแนวทางที่นำไปสู่การพัฒนามนุษย์ ที่ยั่งยืนที่สุดหวังว่าโครงการดีๆกิจกรรมดีๆอยากให้เป็นให้มีเกิดขึ้นอีกในหลายพื้นที่ต่อๆไปครับ
หลังรับประทานอาหารมังสวิรัติมื้อกลางวันแล้ว เราได้ร่วมกันถอดบทเรียนและสะท้อนสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมประชุมปฏิบัติการในครั้งนี้ แต่ด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ อาจจะไม่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวที่สั่งสมมาอย่างต่อเนื่องได้ยาวนานของโรงเรียนบ้านนาม่วงได้ทั้งหมด แต่เราก็เชื่อมั่นว่าผู้เข้าร่วมงานทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆที่สามารถนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ได้อย่างแน่นอน และจากการที่โรงเรียนบ้านนาม่วงได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้และประสานงานโรงเรียนคำพ่อสอนแล้ว จึงพร้อมที่จะให้การสนับสนุนเป็นกัลยาณมิตรกับทุกๆโรงเรียน พร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับโรงเรียนที่สนใจและต้องการเข้าร่วมในโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนไปด้วยกันครับ จากนั้นเป็นพิธีรับเกียรติบัตรการเข้าร่วมประชุมปฏิบัติการเปิดบ้านโรงเรียนคำพ่อสอน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และกิจกรรมอำลาด้วยรอยยิ้ม ชื่นชมสบตาสัมผัสสวัสดี เป็นความอบอุ่นและเอื้ออาทรต่อกันก่อนจากลา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนเครือข่ายโรงเรียนคำพ่อสอนแห่งอื่นๆกันในโอกาสต่อไปนะครับ
อย่างนี้ก็มีแรงใจเรายังจะกลับมาพบกัน แค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
โรงเรียนบ้านนาม่วงของเราเนี่ยเกิดภาวะวิกฤต เป็นภาวะวิกฤตที่ขาดความศรัทธาหรือขาดความเชื่อมั่นของผู้ปกครองในในชุมชนบ้านนาม่วงของเราเองเกิดจากอะไรและจะหาวิธีแก้อย่างไรเราต้องทำกิจกรรมเพื่อประสานความคิดของชุมชนและก็บุคลากรภายในสถานศึกษาและก็บุคลากรของวัดโรงเรียนคำพ่อสอนถึงแม้จะใหม่แต่เราก็น่าจะลองจาก วันนั้นมาจนถึงวันนี้เจ็ดปีกว่าวันนี้ออกผลมา ส่งผลกับโรงเรียนส่งผลกับวัด และก็เป็นส่งผลดีกับชุมชนเราจะได้เห็นว่า ความร่วมมือของเด็กของบุคลากรทางการศึกษาเช่นครูผู้ปกครองและก็ผู้นำชุมชนสามารถที่จะสร้าง ให้เกิดความรักซึ่งกันและกันได้ หลักคิดของคำพ่อสอนหรือที่โรงเรียนบ้านนาม่วงทำมาทำมาทั้งหมดเรามีเป้าหมายว่าเราทำเพื่อให้ ทำด้วยความรัก ให้ทุกคนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครูที่โรงเรียนนาม่วงส่วนมากเขาจะเรียกเรียกตัวเองว่าแม่ เรียกตัวเองว่าพ่อเขาเรียกนักเรียนว่าลูกคณะครูไม่พูดคำหยาบกับนักเรียนไม่ใช้เสียงกระแทกให้ครูรักเด็กและให้เด็กรักครู
การนำกิจวัตรของโรงเรียนคำพ่อสอนมาใช้นะคะโรงเรียนก็จะเลือกที่ว่ามันเหมาะสมกับบริบทแล้วก็เริ่มจากการปฏิบัติได้ง่ายๆก่อนค่ะที่ทำประจำก็คือเรื่องของท่องบทเด็กดีที่โรงเรียนคำพ่อสอนนะคะในบทอะค่ะมันจะมีคำสอนที่มันเจาะลึกเข้าไปในจิตใจเด็กอะค่ะจากนั้นก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายแบบกอชิงเกียค่ะ
ตั้งแต่พอหนูเริ่มทำกอชิงกิคือต้องมีสมาธิมากๆค่ะเพราะว่ามีทั้งท่าทางประกอบแล้วก็คำที่เราใช้ประกอบในท่าทางนี้ค่ะแรกๆก็ยังไม่ได้ค่ะคือทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยคำว่าสติกับสมาธิค่ะ
ที่นาม่วงไม่จำเป็นต้องกอดตอนเช้านะคะทุกๆครั้งนะคะที่ทุกคนไปทำภารกิจมาการให้กำลังใจค่ะเราก็พร้อมที่จะเติมเต็มให้กับคนอื่น
ถ้าเราพูดเชิงบวกกับเขาเขาจะเปิดใจกับเราค่ะมีอะไรเขาจะเข้ามาหาเราปรึกษาเราคือจากสีหน้าของเขาที่มีความทุกข์ถ้าเขามาบอกเราพูดเราเราพูดในเชิงบวกหน้าตาเขาจะคลายความทุกข์ออกทันทีค่ะแบบมันจะเห็นได้จากแววตาตรงนั้นแหละค่ะให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวของเขาให้อยู่ได้ด้วยที่ว่าต้องประพฤติดีทำดีนะคะ
เมื่อเด็กเริ่มรักตัวเองรักครูรักคนรอบข้างพึ่งตนเองได้เป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้อื่นและช่วยเหลือสังคมเป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ
ให้ครูรักเด็ก
ให้เด็กรักครู
ยิ้มชื่นชมสุขตาสัมผัสสวัสดี
หนูชอบกอดขับคุณครูค่ะชอบเวลาที่ครูกอดหนูค่ะ
เวลากอดแล้วอบอุ่นครับ
อบอุ่นใจ
ทำบอดี้สแกนก่อนเข้าเรียนภาคบ่าย
มีน้ำใจต่อเพื่อนไม่แข่งขันกัน
ไม่บูลลี่กัน
ผมรักคุณครูครับ
และบรรยากาศที่ผ่านมานะครับก็เป็นบรรยากาศของการประชุมปฏิบัติการเปิดบ้านโรงเรียนคำพ่อสอนเพื่อขยายผลเป็นเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบโรงเรียนคำพ่อสอนและเป็นการเปิดศูนย์เรียนรู้ประสานงานโรงเรียนคำพ่อสอนของภาคใต้ตอนล่างนะครับที่โรงเรียนบ้านนาม่วงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาแห่งนี้และในคลิปต่อไปนะครับเราจะไปเปิดศูนย์เรียนรู้และประสานงานโรงเรียนคำพ่อสอนอีกแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ที่โรงเรียนบ้านลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่สำหรับคลิปนี้เราฝากความรักและความอบอุ่นของโรงเรียนบ้านนาม่วงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
โรงเรียนคำพ่อสอน